เดชิสไอเฮ้ยเอ้าเอ้าอะสอยหันหลาบไม่เป็นไรไม่เป็ไรมเปแผลมนมันเป็นมันเป็นแผลสอยสอย่มันเป็นแผลเลยวม่ตกใจนะซึ่งก็ว่าควันหายตรงนั้นหละเมื hmm ่ันหลาบแบบลืไปปันเลยอ รวมจริงกนแล้วไปอย่างไวเลยก็ดูไอ้กล้องกันแล้วย่าไม่หนัดให้ดูจริงพี่บีพอยด์ใครอ้วกบีพอยมาเข้าบีเต็มบีเต็มอัตราใช่กันโอ้หลังแพ้ใส่เข้าไปแล้วเฮ้ยโอเมนไฟไอ้นับเจอไม่มีไม่เจอเลยไม่มีใครเลยมันตายหมดแล้โดนดูดขึ้นด้วยโดนดูดยีดทำได้ยังไงวะยีด

ต้องไปนั่งสมาธิเยอะพี่ชายนิพพานโอ้ยโดนโดนแม่งเลยจบไปนะเรากับน้องโธ่โอ้ย mình cảm ơn các cái thuyết của mình cảm ơn gì chút oh, ơn bong bong hai oh, yeah. chút oh, ơi yeah. là đại thương ơi là đại thương ơi là สีทองนี้โอ้ไอ้เหียมันมีแต่ขยะมา Last Player Standing l <laughs> My stuff has f u n c t i o n e d yet. w e l b r a t e เใครเห็นล้เห็นในวีดีโอตัก็แต่ตอนยันจบอะอมเมนกับเกโอมั้งเสุดหมด